ไปไหมครับพี่
ไปไหมพี่ เอาถึงข่าวแล้วอะ
ในเมื่อมันหญิงก็ต้องตายอย่างนี้แหละ
ห้าร้อยคนไปไหนวะ
ขอโทษครับขอโทษครับ
โทษครับพี่โทษครับ รถมันเลี้ยวเลี้ยวไม่ไปครับ
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ ตอนนู้นเดี๋ยวขอโทษ ขอโทษนะครับเมื่อกี้มีใครเป็นอะไรหรือเปล่าครับขอโทษนะครับโทษนะครับ
โทษครับพี่โทษครับ
ครับผม
ขอโทษนะพี่สาวขอโทษนะครับ
โทษครับพี่ ตั้งใจ
เท่าไหร่
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้พี่ยืนอะไรตรงนี้เนี่ยขอโทษครับพี่เป็นอะไรหรือเปล่า
โทษครับพี่
เป็นอะไรหรือเปล่าครับขอโทษนะครับ
เป็นอะไรไหมพี่เป็นเป็นอะไรไหม
เออ
ขอโทษนะ
มาขายได้
เลือด
พี่ชาย
เท่าไหร่อะ
เลือดเลือดหายอยู่นะพี่
โอ้พี่ยืนกลางถนนเลยขอโทษครับพี่
เมื่อกี้มันบอกอะไรอะ
ไอ้นั่นหายเลยไอไอเอชพีอ่ะ
เห็นที่มันถ่ายกันอยู่แต่เบลล่างอะ ไม่รู้มีคนไหม
ไปดีวะน้อง
ใช่ไปพี่
<coughs> มันปิดกั้นนะมันเป็นอย่างนี้แหละ ขอแต่ขอบคุณทุกคนมากนะครับ อุ้ย เป็นไรเปล่าพี่ ขอโทษนะครับ
เป็นเลยพี่โทษครับ
ขอโทษนะพี่สาว
โทษครับพี่
พี่สาวได้ยินไหมเอ่ย
ฮัลโหลพี่จะโซนทำไมอ่ะพี่
ขอโทษนะครับพี่ฮะ
ขอ ขอโทษไงพี่
ครับครับ
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับ ควายแบบมึงน่าโดนนะเฮีย
ไอ้สัส
<laughs> แหม
ลองดูอะ
แหม
ผมว่าใช่เหรอ
ตามเราไอ้ ล้มสองไหมฮะ รับหนึ่งไอ้เหี้ยรับหนึ่ง
อ่ะ
รับหนึ่งรับหนึ่งอะไรซ้ำตัวแบบ แมปมันค้างๆไอ้ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไร ก็มาโลคลิปวันนี้วันนี้หกวันคลิป <laughs> จริงเมื่อก่อนผมลงเยอะมากเลยแล้วมันฟีดทุกคลิปไปเลย TikTok อะ ผมลงเยอะมากเลยผมลงเกือบหกคลิปอะแล้วแม่งฟีดขึ้นแสนเกือบทุกคลิป บางคลิปแม่งขึ้นไปเป็น M บางคลิปก็ห้าแสนสี่แสนแต่เดี๋ยวนี้แม่งโคตรนานเลย มีอะไรให้ช่วยไหมครับพี่
อะไรใช่ไหมพี่พี่สาว
โอเคครับ
ช่วยดันเนี่ยเมื่อกี้
ช่วยดันช่วยดัน
โอ้ย
มีสักหน่อย
เข้าไปถ้าเข้าไปได้นะ
เอาเอาด่านแรกก่อน
เอากรอบๆกัน
อุ้ย
อุ้ย ตายเลยพี่
ชายเอ้า
ตายเลย
แล้ว พี่ชายขอโทษครับ
โทษครับพี่ชาย
ผมไม่มีกล่องผมไม่มีที่ชุบอ่ะ ขอโทษนะพี่
ขอขอโทษจริงพี่ขอโทษจริง แต่ให้แม่งอีกอีกสักดอก อุ้ย
อันนี้กูอันนี้กูเต็มเต็ม
สามตัว triple kill อ่ะ
เยอะกว่าก็แพ้กันน้อง
มันมันฟรีไปปะ
จัดดิจอร์ด
ใครใครมาเนี่ยพวก
พี่จอร์ดคะ
จอร์ดจัดดิ
อยาก
จัดอยู่แล้ว
จอร์ดปีใหม่
จัดอยู่แล้วพวก
สำหรับจอร์ด
อยากให้พี่จอร์ด
ศูนย์
ขอบใจมากพวก
ได้ไหมคะอยากให้พี่
จัดดูดิ
ตั้งแต่ลงโปรแกรมอยากให้พี่สอนตั้งแต่ลงโปรแกรมเลยจนถึงขั้นตอนที่เข้าเล่นได้เลย
ไม่ลง
ขอบคุณค่ะ
ไม่ลงก็ต้องขึ้นมาเอง
จอร์ดขับรถให้กูเลยดิจอร์ด
ขับไงวะ
แล้วกูนั่งสี่ได้เพื่อ
แรงปะ
สองร้อยสิบ ไม่ไม่เอาเต็มบบนะไม่เอาเต็มบบนะเป็นระยะหน่อยพวกเดี๋ยวโดนแบน
จะคุ้มเหรอวะกูว่าไปคนละคันดีกว่าเชื่อกู
เออ
เพราะว่าเดี๋ยวไอ้นี่เดี๋ยวมึงไอ้นี่ไปด้วย
พวกผมมาโดนอยู่แล้ว
ใช่เดี๋ยวมึงซวยเชื่อกู
พับจอยเลย
พี่ฝากมันฟรีไหมได้ปะ
ฮะ
แบบฟังมันฟรีไหมได้ปะผมชอบอ่ะ
ฟังวะไปฟัง
จีเอ็มวะไอ้น้องไอ้จีเอ็ม
ว้าว สุดยอดพี่สุดยอดเอาต่อเลย
จีเอ็มเลยกันน้องจีเอ็มเลยกันน้องไอ้ควายขยะ
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
ขยะเปียกป่ะพี่
หมอหมอชนทำไมอ่ะหมออยากมีผัวปะเนี่ย
อย่ากุยขยะ
แยกย้ายแยกย้าย
มันจะขึ้นรถกันแล้วพี่
อย่ากุย
ขอโทษครับพี่ชายเมื่อกี้ผมชนพี่ป่ะครับ เอา ไอ้เหี้ยทะลุเลยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยสะดุ้งเลยแม่งใครเป็นชนปั๊มไว้สัตว์ อุ้ยเอา เอา ไอ้เหี้ยนั่นหนี ไอ้เหี้ยนั่นหนีเฉย สะดุ้งเลยเหี้ยตกใจเลย โอ้ยคาร์บอมแล้ว ไอ้เหี้ยแม่งด่ากันยับเลยนะ เสียดายมันไม่ไม่รู้ว่าแม่งแม่งด่ากันตรงนี้เหี้ย
ใช่
กูว่ามัน
ใครมาจอร์ดแรงวะ
สองร้อยห้าสิบอะ
ได้อยู่ สองร้อยห้าสิบ
ประมาณนั้น
รถใครวะเนี่ย
ขโมยมาเหี้ยรถร้านเสื้อ
เฮียอย่างแรงอ่ะ
เหี้ยอะไร
เฮ้ยโทษพี่โทษครับขอโทษครับ
ครับผมคุย อ๋อ
ได้กูจัดให้คุ้มๆ แม่งตาย แล้วคุ้มว่าเหี้ย
ไหนมันวะ
อะไรวะมันไปข้างหลังแล้ว ไอ้เหี้ย
มันมันตามมานะ
ใช่มันตามมาไม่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 มันมันมันวนแล้วกลับไปแล้ว
ไม่ไม่ไม่ตามมา
ไม่ตามไม่ตาม
โอเค แต่มันบัฟกันไอ้กับน้องอะไรไม่รู้อะ
จอร์จเองเล่นเหมือนเดิมก็จริงแต่เสียงเองกับ skill ปากอะไม่สุดเหมือนแต่ก่อน เช็คเอฟ
นั่นมันตอนเย็น
พี เอส มันหนึ่งร้อยแต่เสียงมาไม่ถึงห้าสิบ
อันนั้นมันตอนเย็นไง อันนั้นมันตอนเย็นไง <coughs> แต่จะให้บัฟก็ได้นะแต่แบบว่า เราอยากเล่นซับซ้อนไง
ผมว่ามันไม่ได้ยินว่ะพี่
ใช่ ใช่เหรอคนนึงดูมาไหมครับ
พี่ขับรถผ่านมัน
เออว่าวงไม้มันนี่วะ
เกือบไม่ได้ยินอะ เอาพี่ทำไมน่ะ
ไปไปดูนะเฮ้ยไปไปไปดูไปดูเฮ้ยไปดูไปดู ไปดูพวกเคียตีกันเลย ไปดูพวกเคียตีกัน
อะไรอะ
เฮ้ยเอาไว้เอาไว้บวกไว้บวก
สัตว์ไปพี่
เอาไหนเว้ยไหนเว้ยบวกหน่อยบวกหน่อยเว้ยพวกบวกหน่อยเว้ย
จัดเลยพี่จัดจัดเลยชนชนยับชนยับชนยับ
จัด เอาเดี๋ยวเอาเว้ยจัดหน่อยเว้ย จัดเว้ยจัดเว้ยพวกจัดเว้ย
จัดไปพี่จัดไปจัดไป
จัดเว้ยจัดเว้ย เอ้ยเจอเนี่ย
ไอ้นี่วะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กูไม่ใช่กู
เอง
ไอ้เจพวกเจพวกเจพวกพี่พี่พี่อะไรพี่
ไอ้พวกใจเย็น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 
แม่มึงตายพี่โอ้ยพี่เจพี่พี่เจพี่พี่พี่แม่มึงตายไปพี่แม่มึงตายพี่เจแม่มึงตายแล้วไอ้เหี้ย
แม่มึงตายไอ้เหี้ย ไม่รู้จะหนีนะไอ้เหี้ย พอมึงทำไปนะไอ้เหี้ย
พ่อมึงตายนะไอ้เหี้ยพ่อมึงตายตามไปนะ
ทำเฮียอะไรจอร์ดกูอ่ะคุยอ่ะ
ไอ้เหี้ยมาดิมาดิเหี้ยมาดิไอ้เหี้ย
ไม่มึงตายนะไอ้เหี้ยเลิกดิ มาดิ มันรู้จักพี่นะมันไม่ด่า
เฮ้ย ยุติสงครามเว้ยยุติสงครามยุติสงคราม
ร่วมมืออะไร
ใครไม่จบวะเว้ย
ยุติสงครามยุติสงครามหาเช็ค เอ พี เอส เว้ย
เราร่วมมือกันไหมอ่ะ
เอาดิไอ้เหี้ยอันนี้มึงพวกมึง
ขาไฟดิ
กูขอล้านหนึ่งกูขอล้าน
พวกมึงมีแก๊งปะเนี่ย อันนี้พวกมึงมีแก๊งปะเนี่ย
กูอยู่อเมริกาเนี่ย
เมกาเหรอสัตว์เมกาเหรอร่วมมาเลยไอ้เหี้ยเมกาเหรอเพื่อนมึงอะโดนกูบดละเมกาเหรอนี่ไง
เฮียมึง มึงมาแนวไหนเนี่ยไอ้เฮีย
เมเมกาเหรอสัตว์นี่ไงเหี้ยนี่มันถิ่นแดนอีสานไอ้สัตว์เนี่ยนะเจอกูบดเขาให้เหี้ยเจอกูหน่อยช้างสุรินทร์หน่อยเหี้ยอืมนี่ไงไอ้สัตว์
เฮ Thailand only เฮีย
นี่ไงนี่ไงไอ้สัตว์นี่ไงนี่ไงเหี้ยนี่ฟอร์มนะฟอร์มเมกานะนี่ไงฟอร์มเมกานะ
กูอีคุย
ใบเตยสดเหรอไอ้สัตว์ใบเตยสดเหรอไอ้เหี้ยเพื่อนมึงอะเนี่ยเนี่ยโดนปะเอาแตกแตกเพื่อนมึงแตกหนึ่งตามไป
โอ้ยตายตายตายแตกหนึ่ง
ตามไปด้วยมึงอีกตัวหนึ่งไอ้เหี้ยเมกาเหรอไอ้สัตว์
กูไม่
ไอ้เหี้ยฟอร์มเมกา
อ่ะ
ฟอร์มเมกาเหรอไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยฟอร์มเมกาเหรอ ชอบจริงเลยวัยรุ่นเมในรุ่นเมกาเนี่ยไอ้เหี้ยชอบจริงเลยชอบจริงเลยไอ้
อเมริกา
มึงจะชนทำเหี้ยอะไรไอ้
สัตว์เมกา เมกาเหรอไอ้สัตว์
อย่าเพิ่งจอดไอ้จอด
นี่ไงเมกาเหรอเมกาเหรอไอ้สัตว์
จอได้หน้าหีชน
จอดจอด
นี่ไงกูชอบกูชอบกู
เฮ้ย
เจนเจน
ชอบ
ไอ้จอด
เจน
กูชอบ กูชอบไอ้เหี้ยแป๊บนึงแป๊บนึงดิสไตล์เหรอดิสไตล์เห
กูดิฟสไตล์เอ้ย
อย่า
รอเหี้ยดิสไตล์โบ
เอ้ย
ไอ้เหี้ย
อเมริกาบางนาเดือทรง
เออนึงไอ้เหี้ยร่างกายกูกี่วะ
ชนกูทำไมอ่ะ
ไอ้จอดไอ้ที่นี่แม่งไล่ชนกูไอ้เหี้ยอเมริกาเหี้ยนะ
ใจเย็นใจ
ใจเย็น
ไอ้เหี้ย
กูไม่ได้ชนมึงเลย
พวกเรา
เฮ้ยแป๊บนึงเรา
เราชาวอเมริกันนะ
เรายุติสงครามก่อนป่ะเดี๋ยวเราเพิ่มเพิ่มอันนี้ก่อนมานาก่อน
ไอ้กูจะตายแล้วไอ้สัตว์เลือดเหลือสิบ
เลือดพี่เลือด
เออเออเอช
เอช พี เอชพี
พี เอช พี เอ้ยเดี๋ยวกู
ยุติยุติยุติเว้ย
ยุติกันไหมยุติกันไว้
ขอจบสงครามนี้ก่อนเว้ย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงเหลี่ยมรถกูเนี่ยกูดูท่าทางเนี่ย
เหลี่ยมรถแหละกูมีรถอยู่แล้วครับกูซื้อรถมาห้าร้อยล้าน
ยุติยุติยุติ แอปพองอ่ะไอ้เหี้ย
ฮัลโหลครับเอ่อ
ในหมอครับ
หมอหมอคนไหนเนี่ยโจ๊กฝากดูรถหน่อย หมอครับหมออาฮิว healing นะฮะ healing ให้ผมหน่อยครับคุณหมอ คนนี้น่าจะเป็นคุณหมอเนี่ย ขอบคุณครับผม
กิจยาด้วยครับผม
หมอครับหมอมีแฟนยังครับเนี่ย
กูว่าอะไรฮะพวกมึง พวกมึงรอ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 ตอนแฟนหมอเผลอ ไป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 
ผัวหมอมาต่อยกับผมได้นะผัวหมออ่ะ
อ่าผมก็ก็ไม่ฟรีหรอก
<laughs> เป็นโก
จอมึงจะไปไหน
ไปไหนอ่ะ
ใครขโมยรถกูอ่ะไอ้เหี้ยดิฟปลอมไอ้คุย
ใจเย็นพวกเฮ้ยใจเย็นใจเย็นพวกเดี๋ยวกูรับน้องเดี๋ยวกูรับรับน้องขึ้นรถก่อน
พี่พี่พี่
เอ้ย
น้องคุยเลยอะ
เฮ้ยเจนพวกเจนพวก
เฮ้ยเจอพวกเจอพวก
ไอ้เหี้ยพวกมึงแม่งเรียนอย่างไรไอ้เหี้ยอย่าอย่าเรียนได้ป่ะอย่า
มึงเรือชิบหายเลย
เฮ้ยมึง
เรียนได้ป่ะ
ว่ะพวก
ชนทำไม
อย่าชน
เบเบดเบเบดนะเบเบด
<laughs>
พ่อมึงไงไอ้เหี้ย
เดเบต
ไอ้ตัดไอ้เหี้ยเคยเล่นอะไรโยโย่กันพวกเหี้ยเนี่ย นี่ไอ้สัตว์น็อกไปหนึ่งเหี้ย
คิวไปหนึ่ง วันอีกสักรอบไป
ว่ารอบนี้โดนแน่วะ
ไม่โดนถ้าไม่โดนนะ
ไม่โดนนี่ก็ เฟี้ยวอ่ะ มึงดูยี่นั่นเลยครับพุ่งมาแล้ว
เออแอดมินนอนก่อนเมียอยู่แน่เลย อ่า
เรียบร้อยไอ้เฮีย
โดนซ้ำอ่ะ สองคัน
สามอีกสักรอบอะ
อุ้ย
โอ้ไอ้เฮียยับละ
สี่ต่อสี่ต่อ
สี่ต่อวะ อีกสักรอบอะ
เออพี่เป็นเป็นไรไหมพี่
อีกสักรอบไป
จัดไปพี่ อืม
ตอนนี้เมืองตอนนี้เมืองเริ่มดิฟแล้ว
<laughs>
<laughs> กูว่าไม่ใช่กูว่าไม่ใช่แต่พวกมันแล้วกูว่าเมืองแม่งเริ่มดิฟแล้ว
เดี๋ยวคนละ เฮ้ยพี่มันหนีเข้ากำแพงหมดแล้ว
โอ้กูว่าตอนเนี้ยนะ
อ๋อ
บ้านเมืองวุ่นวายแล้วไอ้เจตนะบ้านเมืองวุ่นวายแล้วกูว่าแก๊งข้างหลังมันน่าจะ
จี ที เอออนไลน์อ่ะ
<laughs> กูว่าเป็น จี ที เอ ออนไลน์แล้วตอนเนี้ย
ไม่เข้าหรอก
เหรอ งั้นเหรอ
ไปกวนไปกวนมาเล่นเฉย
โทษพี่โทษครับโทษขอโทษครับพี่
รถพี่รถรถมันยึด เลี้ยวกว้างอ่ะ
ถูก
แม่งมีการพูดได้ด้วยเยี่ยวัดทุ่ม ตีไม้น้อง แม่งตามมาปะวะเนี่ยใครวะ
ไหน ลองจอดอะ ตามตาม
ใช่ครับพี่
มีอะไรพี่
กูรถกูรถกูว่าไงเหี้ยอะไร
ฮะ
อ๋อ รถผมพี่ผมซื้อมา
ขอ รถรถผมพี่รถผม
ว่าเหี้ยอะไรอย่างจนเลยเหี้ยบอกซื้อ
อ๋อก็กูขโมยมา
เหรอ
ใช่ก็ตามกูไม่ได้หรอก
ตรงนี้มันโง่พี่
แต่ถ้ามันหากูอยู่ไอ้ควายกูอยู่นี่
โอ้
โคตรโง่เลยเฮีย
เออ โง่จัดอะ
แม่งควายจัดอะ <laughs> ดูกูแพงนะ อยู่เฉยแม่งก็โง่แล้วไอ้เฮีย เพราะไอ้เฮียบัก
ค้างเหรอ
ใช่ใช่ใช่ตรงนี้มันเป็นอะไรไม่รู้
โหลดแมปเปล่า
อืม เฮ้ยขี่รถดีดิ
ข้างหลังนี่ใช่มันปะ ไม่ใช่นะ
ขี่รถดีหน่อยขี่รถดีหน่อย ใช่ใช่ใช่ ว่าใช่ปะว่าใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ของมันไฟแดงวะ
ไม่ไม่น่าใช่ ไม่ไม่มันไม่ไปเผาไอ้เหี้ย
เออ
กูก็ไม่ได้เขียนมาห้ามเผา
เป็น story หรือเปล่าขโมยรถ
หารถเทงอยู่เหรอ
เออ
กฎมันอาจจะห้ามเผาเปล่า
มันอาจจะโค้ดเขาเขียนโค้ดห้ามเผาอ่ะมันเผาไม่ได้มีคนนั่งอยู่บนรถอ่ะ
อ๋อเออใช่อาจจะเป็นงั้น <coughs>
สักแมตช์นะ ทีมเดิม เราไปขอเข้าแก๊งก่อนอ่ะ ไม่ให้ก็ชน
จะขอเข้าแก๊งวะ
ได้ได้ได้
ขอเข้าแก๊งได้ไหมครับพี่
พี่ครับพี่ขอเข้าแก๊งได้ไหมครับ
ขอเข้า
พี่สาวสวย
ขอเข้าแก๊งได้ไหมครับผม
ไม่ใช่แก๊งพี่
อันนี้ครอบครัวเหรอครับ
ไม่ใช่ประชาชน
อ๋อโอเคครับ
เออพี่ข้างหลังแล้วพี่
เฮ้ยอันนี้พี่เสื้อขาวอันนี้แก๊งหรือเปล่าครับ เหรอพี่
พี่สาวครับ ไอ้ฮินี่เบล หนึ่งแมตช์ มันบอกมันบอกมันมาแล้ว
มันบอก มันบอกเฮ้ยเฮียมันยังไม่ไป <laughs> ไอ้เหี้ยเอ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 ้ย จะไปได้ไงเฮียก็ยังไม่ทันออกเลย อ้าว โดนละ